ครับผม สวัสดีนะครับ ตามที่ได้นัดหมายไว้เนาะว่าสุดสัปดาห์นี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการ up time frame กับ drop time frame ขอเกริ่นย้อนนิดนึงว่าตอนที่ผมทำเป็นคอร์สเนี่ยเรื่องนี้เป็นหัวข้อสุดท้ายที่ผมพูดถึงเลยนะ เนื่องจากว่ามันสำหรับผมเองก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่อธิบายยากอธิบายแล้วก็ค่อนข้างงง นะครับผมพวกนี้ไม่ต้องสนใจนะหรือถ้าคุณอยากจะดูคุณก็พอดดูก็ได้นะเนื้อหาพวกเนี้ย แต่จริงๆเดี๋ยวผมกะว่าถ้าผมสอนไอ้ที่เป็น ของปัจจุบันเนี่ยเสร็จปุ๊บเนี่ยผมจะเอาไอ้คลิปเก่าๆมา ลงด้วย แต่ว่าไม่อยากเอาลงก่อน นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะสับสนเพราะผมก็รู้สึกว่าคลิปตอนที่ผมทำเป็นคอร์สมัน ค่อนข้างอธิบายแล้วสับสนเยอะแต่ว่าเนื้อหาจะละเอียดกว่าที่ทำให้ตอนนี้แน่นอนแต่ว่าถ้าจะฟัง ผมเองผมก็ไม่ชอบ <laughs> บอกกันตรงๆนะก็เลยทำคลิปใหม่ก่อนเนาะโอเค เรื่องของการ up time frame กับ drop time frame แนะนำในกราฟ time frame เหล่านี้นะครับ week day 4 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงแล้วก็ 15 นาที นะครับผมจะไปมันก็ได้จะไป 5 นาที 1 นาทีก็ได้แต่ส่วนตัว ไม่แนะนำเพราะว่าเนื่องจากว่าระบบระบุแนวโน้มของเราใช้เส้น EMA 5 เป็นตัวตัดสินใจเป็นเบสหลักเลยเป็นตัวตัดสินใจหลักเลยว่าเอ้ยถ้ามันขึ้นตามเทรนนี้ถ้ามันเกาะเส้น EMA 5 ไปได้เรา run trend หลุด EMA 5 เมื่อไหร่ปุ๊บเราต้องเปลี่ยนแนวโน้มเราต้องระบุว่าไม่มีแนวโน้มแล้วถ้าเราถือมาเราต้อง เรียกว่าปิดสถานะนะครับผมไม่ว่าจะถือ buy หรือว่าถือ short มาต้องปิดสถานะถ้ามันเปลี่ยนแนวโน้มถ้าเราระบุว่าจากมีแนวโน้มไม่มีแนวโน้มเนาะ นะครับผมเพราะฉะนั้น ก่อนจะดูคลิปนี้เพื่อนหวังว่าเพื่อนๆคงเข้าใจเรื่องของการ ระบุแนวโน้มแล้วว่าแบบไหนมีแนวโน้มแบบไหนไม่มีแนวโน้มนะครับผมการมีแนวโน้มอ่ะคร่าวๆก็คือการที่ราคามันวิ่งเกาะ เส้น EMA 5 ขึ้น หรือลงอย่างต่อเนื่องนะครับผม EMA 5 ตัดเส้นกลาง Bollinger Band แล้วก็วิ่งขึ้นต่อเนื่องนี่คือมีแนวโน้มเมื่อไหร่ที่มีราคามีการหลุดเส้นแนวโน้มไม่ว่าจะเป็นขาขึ้นจะหลุดลงมาปิดต่ำกว่าเส้น EMA 5 เราก็จะเปลี่ยนจากมีแนวโน้มเป็นไม่มีแนวโน้ม หรือถ้าเป็นวิ่งเป็นขาลงอยู่มันเด้งไปปิดยืนเหนือเส้น EMA 5 เราก็จะระบุจากมีแนวโน้มขาลงเป็นไม่มีแนวโน้ม นะครับผมเมื่อเราระบุเป็นมีแนวโน้มเรา run trend เมื่อเราระบุเป็นไม่มีแนวโน้มเรา ปิดสถานะแล้วเราก็ต้อง drop time frame ครับ นะครับผมแล้วเมื่อไหร่เราจะ drop time frame เมื่อไหร่เราจะ up time frame อ่ะก็ไปดูต่อทุกอย่างจะยืนอยู่บนการ มองว่ามีแนวโน้มหรือไม่มีแนวโน้มนะฮะโอเค กันแป๊บนึงนะครับ หวังว่าคงพอจะจำกันได้แล้วเนาะว่าไหนมีแนวโน้มอันไหนไม่มีแนวโน้มเนาะ อ่ะอันนี้จะเอาตัวอย่างให้ดูตัวที่ผมใช้เทรดอยู่เป็นตัวที่เทรดอยู่ในปัจจุบันเนาะ ตัวนี้ผมเข้าไปที่ประมาณแถวๆนี้ราคาแถวๆนี้นะ ช่วงนี้เลยแหละ 1 8 8 5 7อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ857ประมาณนี้857ประมาณนี้นะครับ คือผมเข้าน่าจะโซนนี้หรือโซนนี้เนาะ ผมจะยังไม่พูดนะว่าเราทำไมถึงเลือกเข้าโซนนี้จริงๆก็พูดได้ คือผมเข้าอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเราเล่นตามระบบมีแนวโน้มระบบแนวโน้มของผมเนี่ย ถ้าเราไม่ได้เข้าตั้งแต่ต้นเทรนระหว่างเทรนเราเข้าตรงไหนรอเข้าตรงซี่ EMA 5 ครับ นะฮะ ผมก็น่าจะเข้าแถวๆนี้แหละ3วันนี้เนาะ จำไม่ได้ละอาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้อาจจะเป็นโซนนี้น่าจะเป็นโซนนี้มากกว่า นะครับหลังจากที่ผมดูว่าราคามันมีการ เรามีระบุว่ามันมีแนวโน้มนะราคามัน EMA 5 อยู่เหนือ Bollinger Band กลางนะครับผมแล้วราคาก็มีการเกาะจริงๆผมเลือกเนี่ยไม่ได้ดูผมดูไปที่แนวโน้ม week ก่อน ผมมองว่าแนวโน้ม week มันเป็นแนวโน้มระดับ week ในสัปดาห์นู้นนะเนาะนะมองว่าเป็นแนวโน้มขึ้นในระดับ week นะครับ เก็ตไหม ลงอันนี้หลุดนะ หลุด test ผมรอซื้อแถวๆนี้ รอ buy ที่ EMA 5 ในระดับ week ซึ่งเป็นจุดเดียวกับ แถวๆนี้ Bollinger EMA 5 ในระดับ day หลังจากที่มันพักตัวนะครับผมพักตัวแล้วก็ sideway ก็เกาะผมก็น่าจะซื้อได้แถวนี้มั้งแล้วก็ยัง run มาถึงจนถึงปัจจุบันนี้สังเกตนะครับว่า ราคาจากจุดนี้นะครับผมขออนุญาตตีเส้นนิดนึง ตอนนี้เราเข้าเรื่องแล้วนะเข้าเรื่องแล้วนะ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก่อน นะครับ อันนี้มันเส้นแนวโน้มเราไม่ต้อง ตรงนี้แค่คร่าวๆเนาะ ผมน่าจะบายแถวนี้18575แถวนี้เนาะ นะครับผมจังหวะที่ผมบายตอนที่มันแกว่งระหว่าง นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งมีแนวโน้มราคาเกาะขึ้นมานะครับเกาะเส้น EMA 5 แต่จะดูว่าสังเกตว่ามันจะมีเนี่ย ตั้งแต่นี้ขึ้นมานะก็แกว่งยืนราคายืนอยู่ใน EMA 5 ตลอด เปิดต่ำกว่าไม่นับปิดยังยืนอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นจุดบายของเราตั้งรอซี่ EMA 5 และถ้ามันยัง ไม่ได้ปิดต่ำกว่า EMA 5 เรายังไม่ขาย นะครับผม ผมซื้อจุดนี้นะประมาณนี้นะครับผม ในจุดนี้นะครับเส้นน่าจะคงตัวเนาะเดี๋ยวก่อน ก่อน คร่าวๆนะครับ จุดที่ผมบายวันนั้นนะ นอกจากจะเป็น EMA 5 แล้วผมก็จะดูที่ time frame 4 ชั่วโมงด้วย น่าจะตรงนี้แหละใช่แล้วล่ะ ผม buy เนี่ยจุดที่ผม buy ตอนวันนั้นนะเป็นทั้ง EMA 5 ในกราฟ week EMA 5 ในกราฟ day นะครับผมแล้วก็เป็น Bollinger Band ล่างนะครับผมหลังจากที่มันตีกลับเข้ามาในโซนแล้วผมก็ซื้อแถวโซนนี้ นะครับผม base ผมยืนตามกราฟ day กับกราฟ week แต่ผมจังหวะเข้าผมเข้าตามกราฟ4ชั่วโมงและกราฟ day นะครับผม ดูนะผมเข้าตาม Bollinger Band ล่างนะ แต่ว่า มันก็เป็น จุดเดียวกับ EMA 5 ในกราฟ day นะครับผม แล้วมันก็ยังเป็นจุดเดียวกับ EMA 5 ในกราฟ week จริงๆแล้วผมยืนเนี่ย buy หลังจาก buy ผมก็ติดตามในกราฟ4ชั่วโมงแต่การตัดสินใจของผมยังดูที่กราฟ day เป็นหลักหนึ่งนะดูที่กราฟ day แล้วดูที่กราฟ week ด้วย สังเกตไหมครับกราฟ week ก็เป็นมีแนวโน้มมาตลอดเส้นทางเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้จุดที่ผมจะขายเนี่ยสังเกตนะตอนนี้ยังไม่มีการปิดต่ำกว่า EMA 5 ในกราฟ week นะ แต่ในระดับ day สัปดาห์ที่ผ่านมามีการปิดต่ำกว่า EMA 5 ในกราฟ day แต่ผมยังไม่ขายเพราะว่าผมไปยืนตามกราฟ week ไปแล้ว ผม run trend ในกราฟ week ระดับ week ไปแล้วระหว่างสัปดาห์มีนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมามีการปิดต่ำกว่า EMA 5 ในกราฟ day สังเกตเนาะวิธีการ up time frame หรือ drop time frame วิธีการนะฮะ เมื่อเราเห็นว่ามันมีแนวโน้ม จุดสังเกตการมีแนวโน้มของเราก็คือการที่ราคา นะครับเราระบุการมีแนวโน้มเมื่อ นะครับ ตรงนี้ไม่มีแนวโน้ม เราระบุแล้วราคาเมื่อมีแนวโน้มเมื่อราคาวิ่งอยู่เหนือ EMA 5 อยู่เหนือแบนกลาง และราคาของแต่ละที่ปิดแต่ละวันอันนี้เป็นกราฟ day นะ ยืนเหนือ เส้น EMA 5 กราฟ day นะครับผมสังเกตไหม แล้วระหว่างสั้นๆจะมีการ sideway เมื่อไหร่ที่มันปิด sideway อย่างนี้ปุ๊บปิดต่ำกว่า EMA 5 ในกราฟ day เราต้องระบุว่าเป็นไม่มีแนวโน้มถ้าเรายืนตามกราฟ day เราต้องปิดสถานะจบ นะครับผม จบทำสถานะปิดทำกำไรไปให้เรียบร้อย เมื่อไหร่ที่มันสมมติกรณีที่มันราคาปิดต่ำกว่า EMA 5 ในกราฟ day ต่ำกว่าปุ๊บคือเราระบุไม่มีแนวโน้มปุ๊บเราต้องลด time frame นี่คือวิธีการนะฮะเมื่อมันไม่มีแนวโน้มเราลด time frame เดี๋ยวผมขอกลับไปกราฟ day ก่อน ผมจะทำยังไงเพื่อเป็นการ mark จุดดีเอ่ย ผมกำลังยกตัวอย่างให้ดูเนาะ ว่าราคา ช่วงนี้ สังเกตนะสังเกตช่วงนี้ราคาอยู่ต่ำกว่ากรอบ band ล่างเนาะ มันจะมีก็เป็นไปได้คือจะเป็นแนวโน้มขาลงหรือ sideway ในกรอบ band ล่างเมื่อไหร่พอมันตัดขึ้นมา เป็นกรอบไปเป็น band บนเนี่ยเรายังไม่กลับเรายังไม่นับว่ามันเป็นขาขึ้นนะเรายังไม่ up time frame จุดที่ผมอาจจะถ้าวันนั้นผมอยู่นะ ผมก็อาจจะสามารถระบุได้ว่ามันอาจจะเริ่มมีแนวโน้มเป็นขาขึ้นแล้วนะ คือเป็นจุดที่สังเกตได้คือราคา EMA 5 ตัด band กลางขึ้นแล้วก็ตัดเส้นแนวโน้ม แต่การจะ up time frame คือราคามีการถ่าง Bollinger Band มีการถ่าง Bollinger Band ขึ้นไปนะครับผม เราถึงจะ up time frame เมื่อไหร่ถ้าราคามันถ่าง Bollinger Band ไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็จะดูทั้ง time frame ถัดไปก็คือ time frame ในกราฟ week แล้วก็ time frame ในกราฟ day นะครับ เมื่อไหร่ที่พอมันราคามันปิดหลุดลงมา ผมขออนุญาตทำเอียงๆไว้นะจะได้ตามภาพได้ ตัวนี้ราคาหลุดลงมา หลุดเส้น EMA 5 พอหลุดมาปุ๊บ เราก็จะ drop time frame ทันทีนะครับ น่าจะหลุดมาแถวเส้นนี้ งงไหม ช้าๆนะ เราระบุว่ามีแนวโน้มก่อน มีแนวโน้มปุ๊บ เมื่อไหร่ที่แนวโน้มมันมีวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ และมีการถ่าง Bollinger Band นะครับ ไต่ระหว่างเส้น EMA 5 และถ่าง Bollinger Band ขึ้นไปเรื่อยๆ เมื่อนั้นแนวโน้มของกราฟ Day เนี่ย มันจะถูกส่งไปเป็นแนวโน้มของกราฟ Week เมื่อนั้นเราจะ up time frame นะครับ ถ้าแนวโน้มมันสวยไปเรื่อยไป up สมมติเรา up time frame เสร็จ เราก็ยังดูอยู่ทั้งกราฟทั้ง2ระยะนะ ทั้งกราฟ day เพราะยังไงหลักๆ เราต้องยืนตามกราฟ day เป็นหลัก แต่ถ้ากราฟ week มันดีเรา run trend ตามกราฟ week นะฮะ เราระบุมีแนวโน้มแถวนี้นะ พอมันชนตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันส่งในกราฟ day มันส่งละเป็นว่าถ่าง Bollinger Band เรา up เป็นกราฟ week ได้ แล้วหลังจากนั้นเราดูว่ากราฟ week มันยังไม่มีการปิดต่ำกว่า EMA 5 เลยสังเกตไหมฮะ ถ้านับตั้งแต่ตรงนี้นะ นับตั้งแต่เปลี่ยนแนวโน้มในกราฟ day นะครับผม ราคาขึ้นมาตรงนี้กราฟ week ยังไม่มีการปิดต่ำนะ เปิดต่ำกว่าได้นะ อย่าลืมปิดแต่ไม่มีการปิดต่ำกว่ากราฟ week เพราะฉะนั้นตอนนี้คือการ run trend ของผมจะเป็นการ run trend ในกราฟ week แต่การติดตามดูระหว่างวันอะไรเงี้ย ก็จะเป็นการติดตามดูในกราฟ day ถ้าไม่มีอะไรผิดปกติ เราก็ไม่มีอะไรต้องไปนั่งไป take action กับมัน แต่ถ้ามีอะไรผิดปกติ เช่น กรณีนี้เราเห็นแล้วว่ามันมีการถ่าง Bollinger Band ขึ้นแล้ว up time frame เป็นกราฟ week ละ แต่เรายังคงดูกราฟ day กราฟ day จะมีการปิดลงมาต่ำกว่า EMA 5 ในกราฟ day ตรงนี้ เมื่อถึงจุดนี้ปุ๊บ 1 เราดูกราฟ week มันจะหลุดกราฟ week ต่อไหม EMA 5 ในกราฟ week ถ้าหลุดกราฟ week จบ ปิดสถานะ เพราะผมเดินตามกราฟ EMA กราฟ week แล้ว แต่สมมติคนที่ไม่ได้ คนที่กะว่าจะเล่นแค่กราฟ day ถึงตรงนี้คือต้องปิดสถานะแล้ว ถ้าไม่ run trend ต่อคือคุณจบ พอคุณปิดตรงนี้ปุ๊บ ราคามันปิดต่ำกว่า EMA 5 ในกราฟ day หลักๆเลยคือคุณต้อง drop time frame เพราะมันแปลว่ามันจะไม่มีแนวโน้มแล้ว แนวโน้มที่มันขึ้นมาตรงนี้ มันจะจบลงในระยะสั้นๆ มันจะจบลงในระยะสั้นๆแล้ว เพราะฉะนั้นสังเกตได้ถึงไหมพอมาวันเราระบุว่าไม่มีแนวโน้มเนี่ย แล้วเราคาดเดาได้ว่ามันจะไม่มีแนวโน้มในระยะสั้นๆ สังเกตไหมครับ ราคาแกว่งขึ้นขึ้นลงลง อยู่พักใหญ่เลย จนกระทั่งเนี่ยแหละ มันแกว่งตัด EMA 5 ขึ้นขึ้นลงลงเห็นไหม มันไม่มีแนวโน้มครับในระบบของเราไม่มีแนวโน้ม จนเมื่อมันเบรกเนี่ยมันเบรกเส้นเนี้ย เบรก high เดิมเนี่ยแล้วก็เบรกเส้นแนวโน้มเล็กๆตรงนี้เส้นหนึ่งหลังจากนั้นมันก็ไต่กราฟ day ขึ้นไปเรื่อยๆโอเคไหมฮะจนกระทั่งมาเส้นนี้อีกมันหลุด MA5 แต่ว่าโซนที่มีแนวโน้มก็คือโซนนี้ นะฮะ1ผมพยายามวงให้ช้านะเพราะอัดเป็นคลิปแล้วมันจะมองไม่ค่อยชัด แล้วก็2ก็คือโซนนี้ โซนระหว่างนี้คือโซนที่เราระบุว่าไม่มีแนวโน้ม สังเกตไหมพอมัน ต่ำกว่า MA5 ในกราฟ day ปุ๊บเนี่ย เราก็ต้อง drop time frame ไปเป็นกราฟ 4 ชั่วโมง จุดนี้นะ จริงๆต้องเปิดกราฟ 2 อันควบคู่กันจะอธิบายง่ายกว่า แต่เนื่องจากว่าอันนี้มันทำลำบากเนาะ สังเกตว่าพอเรา drop เป็น time frame เป็นกราฟ 4 ชั่วโมงแล้ว เมื่อนั้นการเทรดของเรา ถ้าเราเป็น trading เป็น trader นะ เป็นเทรดรายวันไม่ได้ถือนะ ถ้ามุดเราเล่นแค่กราฟ day เราปิดสถานะ เนี่ยเป็นปิดสถานะตรงนี้ปุ๊บประมาณแถวๆนี้นะที่เราตีเส้นไว้นะ แล้วหลังจากนั้น เราก็ต้องมาระบุแนวโน้มในกราฟ 4 ชั่วโมงต่อ ว่ามันมีแนวโน้มหรือไม่มีแนวโน้ม เมื่อเรามาเห็นปุ๊บ เราโดด drop time frame มาแล้ว กรอบการเทรดของเราเมื่อเราระบุว่าไม่มีแนวโน้มในกราฟ day แล้วเรา drop time frame มาเป็นกราฟ 4 ชั่วโมง กรอบการเทรดแรกของเราก็คือ Bollinger Band บนและ Bollinger Band ล่างในกราฟ 4 ชั่วโมง สังเกตไหมราคาก็จะวิ่งขึ้นขึ้นลงลงอยู่ในกราฟ 4 ชั่วโมง นะฮะ มีแนวโน้มบ้าง เราก็ใช้ระบบระบุแนวโน้มระบุต่อไปเลย ตรงนี้ยังไม่มีแนวโน้ม นะฮะ ยังไม่มีแนวโน้มเพราะราคายังตัดขึ้นขึ้นลงลง แต่พอมัน EMA 5 ตัด Bollinger Band กลางขึ้น แล้วก็ราคามีการไต่ตัวขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้คือการมีแนวโน้มในกราฟระดับ 4 ชั่วโมง นะกราฟระดับ 4 ชั่วโมง จนกระทั่งตรงนี้ปิดเป็นไม่มีแนวโน้ม ก็คือถ้าเล่นกราฟ 4 ชั่วโมงมา ก็ต้องจบรอบไป ก็จบแค่ตรงนี้ จบแค่ตรงนี้ปุ๊บ เราจะไปรอเทรดที่กรอบต่อก็ได้ เพราะว่ากรอบเทรดเราอยู่ที่ Bollinger Band แล้ว นะครับผม และในกรณีนี้มีอีกทางหนึ่งที่ทำไม่ได้คือลด time frame ไปดูกราฟ 1 ชั่วโมงต่อก็ได้ ถ้าเราลด time frame จากกราฟ 4 ชั่วโมงมาเป็นกราฟ 1 ชั่วโมง เราก็ใช้ระบบระบุแนวโน้มต่อครับ สังเกตไหม มีแนวโน้ม นะฮะ อย่างเงี้ย อันนี้มีแนวโน้มเป็นแนวโน้มขึ้นในกราฟ 1 ชั่วโมงนะ พอหลุดปุ๊บ sideway แคบๆ Bollinger Band บนกลาง แล้วก็กลับมามีแนวโน้มในกราฟ 1 ชั่วโมง การมีแนวโน้มในกราฟ 1 ชั่วโมงนะฮะ ราคาหลุดลงมาไต่ลงมาเรื่อยๆนะ หรือเป็นการมีแนวโน้มในกราฟ 1 ชั่วโมงขึ้น แล้วก็ Bollinger Band ก็ถ่างขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้เรารู้ว่ามีแนวโน้มในกราฟ 1 ชั่วโมง เราก็ up time frame ไปเป็นกราฟ 4 ชั่วโมง เริ่มเข้าใจไหม งงไหมครับ ก่อน มันอยู่ไหนแล้วเนี่ย <laughs> อ๋อเมื่อกี้แถวนี้นะครับผม โซนนี้นะ แต่สังเกตไหมในกราฟ4ชั่วโมงมันจะเล่นแค่กรอบบนกรอบกลางกับกรอบล่างของ Bollinger Band เพราะฉะนั้นตรงพวกนี้ เราเล่นแค่ sideway ในกราฟ4ชั่วโมงเห็นไหม เราเล่นแค่กรอบบนกรอบกลางกรอบล่างเป็นจุด buy จุด sell ของเรานะครับผมวิธีการเข้า Bollinger Band ก็แนะนำไปคร่าวๆแล้วนะครับผม ราคากลับเข้ามาในกรอบ นะแล้วก็ ทางออกนอกกรอบแล้วราคาเบี่ยงกลับเข้ามาในกรอบแล้วถ้ายิ่งมีแท่งเทียนที่ยืนยันก็ยิ่งดี เราก็สามารถ sell สวนไปกรอบบนเราก็ sell สวน กรอบล่างออกนอกกรอบกลับเข้ามาในกรอบเราก็ buy สวน และการเทรดในตลาด sideway เราก็เล่นแค่กรอบบนกรอบล่างเราก็เล่นไปเรื่อยๆเราเล่นแค่เทรดสั้นๆอันนี้ในกราฟ4ชั่วโมงแล้วนะ band ล่าง band กลาง band บนเป็นทั้งแนวรับและแนวต้าน สังเกตไหมตรงนี้ราคาก็จะแกว่งขึ้นขึ้นลงลงเนี่ย มันระหว่างทางเนี้ยเราจะไม่เป็นมันจะไม่มีแนวโน้มในกราฟ4ชั่วโมงเลยราคาจะปิดขึ้นขึ้นลงลงถึงแม้มันจะมี Bollinger Band จะมีการถ่าง Bollinger Band ถ่างก็จริงแต่ราคาปิด สูงกว่าบ้างต่ำกว่าบ้าง EMA เห็นไหมฮะปิดสูงสูงต่ำต่ำกว่าเส้น EMA ตลอดทางแสดงว่าตลอดทางนี้มันไม่มีแนวโน้มเราไม่ run trend เราได้แค่ buy buy sell sell ไปตามกรอบของเขาถึงแม้ Bollinger Band เขาจะถ่างก็ตาม อันนี้ก็ Bollinger Band ก็ถ่างนะอันนี้อาจจะมีแนวโน้มโยนกลับมาในกราฟ day สั้นๆแค่ 2-3 วันนะครับเพราะว่ากราฟ4ชั่วโมง6แท่งก็จะเป็นกราฟ1วันนะครับผม อาจจะมีเป็นแนวโน้มสั้นๆเห็นไหม แล้วหลังจากนั้นเขาก็ตีกลับเข้ามาปุ๊บก็กลายเป็นว่าจบแนวโน้มละถ้าเล่นทางลงมา4ชั่วโมงแล้วก็จบต้องปิดสถานะ นะฮะ ระหว่างเนี้ยระหว่างที่มันก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยสังเกตไหมเอาที่ดูที่เส้น2เส้นนี้นะ ทั้งก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยในกราฟ day มันก็คือเป็น sideway ก็คือก้อนนี้เห็นไหมราคามันก็แกว่งอยู่แค่ตรงเนี้ย อาจจะมีช่วงสั้นๆบ้างแต่ Bollinger Band ไม่ถ่างออกไปเรื่อยๆไม่เหมือนตรงนี้นะฮะ จบกรอบลงมา จบแนวโน้ม จบแนวโน้ม sideway ขึ้นขึ้นลงจนกระทั่งตรงนี้มันก็มีการไต่ขึ้นมาแล้วก็ Bollinger Band ก็มีการถ่างออกเรื่อยๆเมื่อไหร่ที่ราคา อย่างเนี้ยอันนี้ปิดลงมาเนี่ย2วันนี้ปิดลงมา3วันนี้ปิดลงมา ก็คือก็ระยะสั้นๆมันก็เป็นการต้องเราก็ต้องถ้าเล่นเราเล่นในกราฟ day เราก็ต้อง drop time frame มาที่4ชั่วโมง นะฮะเราก็เทรดอยู่ใน Bollinger Band ในกราฟ4ชั่วโมง โอเคไหมถ้าบนพอเรา drop time frame ปุ๊บเราก็มาดูว่าในกราฟ4ชั่วโมงมีแนวโน้มหรือไม่มีแนวโน้มไง พอ drop time frame ปุ๊บเราก็ต้องมาระบุแนวโน้มต่อ ในกราฟนั้นๆนะฮะ จริงๆต้องดูกราฟสองช่วงเวลา2 time frame ควบคู่กันเนาะ นะครับผม ไม่ได้คิดไว้เนาะโอเคเพิ่นว่าผมเคยชินในการดูละในการเปลี่ยนอ๋อดูตรงนี้เปลี่ยนละเปลี่ยนละแต่ในการอธิบายอาจต้องใช้กราฟ2 time frame อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับอันนี้ขอสั้นๆ15นาทีก่อนเดี๋ยวไปดูกราฟทองเดี๋ยวอธิบายต่อในกราฟทองนะครับแต่อัดคลิปต่อเลยนี่แหละแต่ว่าไม่อยากให้กราฟมันยาวเนาะ ผมทำ อะไรมาละ เรียกว่า ตีค่า Bollinger Band EMA 5 มาแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวจบคลิปนี้ก่อน15นาที